I'm a fucking crazy shit.
เอาละครับวันนี้ก็อยู่กับผมนาย Ahtee PaPaNG นะครับกับเกม Mine Survival เกมเอาชีวิตรอดบนมือถือนั่นเองสำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมที่อ่ามีภาพที่ค่อนข้างจะน่ารักเลยทีเดียวนะครับสำหรับเกมนี้เราต้องทำการหาอาหารหาวัตถุดิบต่างๆ เพื่อคราฟของต่างๆนั่นเอง แล้วก็ทำการเอาชีวิตรอดในยามค่ำคืนให้ได้นะครับเพราะว่าตอนกลางคืนนี่จะมีพวกซอมบี้นี่บุกเข้ามาโจมตีเรานะครับโอเคสำหรับเกมนี้จะน่าสนใจแค่ไหนนะครับไปดูกันเลยเริ่มมาก็ New Game อ่า ก็จะมีระดับต่างๆให้เราเลือกเล่นนะครับ Easy นะครับ ง่ายดาย Normal ปานกลาง Hard Master แล้วก็ Hell นรก <laughs> แหมสำหรับด่านพวกนี้นะครับ ต้องใช้กุญแจในการปลดล็อก หรือไม่ก็ต้องอ่าซื้อเอานะครับผม โอเคครับสำหรับตอนนี้ผมจะเล่นแบบ Easy ก่อนละกัน อุณหภูมิปกติ วัตถุดิบครบถ้วน มีหินให้ขุด มีน้ำให้ดื่ม แล้วก็ซอมบี้นี่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มือใหม่ก็ต้องเล่น Easy ก่อน โอเคโอ้ฟื้นขึ้นมาที่ไหนวะเนี่ย โอ้โห นี่ก็คือหน้าตาของเรา โอ้ยท่าเดินนี่โคตรน่ารัก นี่ก็คือตัวของเรานะครับแหมซึ่งเริ่มมาเราต้องทำการหาวัตถุดิบ ปับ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 ตีต้นไม้ซะก่อน อ่า ไม้เป็นสิ่งจำเป็นในการสร้างของ นี่เลย นี่ โอ้โห ถือท่อนไม้อันเบลเลอร์เทอร์ ปับปับปับแหมสำหรับเกมนี้นะครับ ก็จะมี อ่า ด้านบนนะครับ มีค่าอุณหภูมิ มีค่าความหิวมีค่าความกระหายน้ำ แล้วก็มีอาอาการปวดขี้ด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่ากินได้อย่างเดียว ต้องขี้ด้วย อุ๊ย เจ้าหมูน้อย ขอเนื้อหน่อย อื้ออื้ออื้อโอ้โห หมูสู้ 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 <laughs> เรียบร้อย ได้เนื้อแล้วครับ เนื้อนี่ไม่สามารถกินดิบๆได้ เพราะว่ามันจะมีพยาธิอยู่ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำเนื้อให้สุกก่อน ขอขุดไม้เพิ่มอีกหน่อยนึง ปุ๊บปุ๊บ อ่า เรามาดูช่องเก็บของกันดีกว่า โอเค สำหรับตรงนี้ก็อ่า อันนี้คืออะไรเอ่ย กับดักนะครับ นี่คือโต๊ะคราฟของ อ่า แคมป์ไฟ แล้วก็ torch นะครับ เป็นคบเพลิง เรามาสร้างโต๊ะคราฟกันก่อน อ่า เราจะมาหาสถานที่ที่เหมาะสมกับเป็นที่อยู่นะครับ เฮ้ย มีกระดูกนี่มา ขุดได้หรือเปล่า อืม เฮ้ย ได้ด้วย กระดูกนี่ไม่รู้ใช้ทำอะไร ปับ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  หืม ทำไมเป็นแข็งจังวะ โอเค ได้ซี่กระดูก เจ้ากวางน้อย อื้ออื้ออื้อโอ้โห โอ้โห ลากกวางไม่ได้ วิ่งไวเหลือเกิน อ่า รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นที่โล่งๆ เหมาะแก่การทำที่อยู่อาศัย เราจะวางโต๊ะคราฟลงไป นี่เลยครับ โต๊ะคราฟ โอ้โห สร้างของได้หลากหลายประเภท มีเต็นท์ แล้วก็มีโต๊ะคราฟเหมือนเดิม มี toilet มีห้องน้ำไว้ขี้ด้วยนะ และนี่คืออะไรเอ่ย Factory กับดักเครื่องกรองน้ำ ขวดด้วย ถังสำหรับเก็บน้ำ โอ้ bandage โอ้โห อันนี้ก็คืออุปกรณ์สำหรับซ่อมแซมสิ่งก่อสร้าง เดี๋ยวเรามาสร้างพวกอ่าขวานดาบต่างๆก่อนดีกว่านะครับ เริ่มมาเราต้องอ่าขุดต้นไม้อีกแล้ว <laughs> ปับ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 โอ้เราต้องรีบสร้างที่อยู่ก่อนที่จะมืดค่ำ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโต๊ะครับ สร้างอะไรดี สร้างขวาน ปึ๊บ โอเค ได้ขวานมาได้ครับผม จึบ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 โอเค เก็บเก็บเก็บ <laughs> โอ้รู้สึกว่าเราสามารถเก็บได้ทุกอย่างนะครับเกมนี้ เก็บเข้าไป ขนาดต้นหญ้ายังขุดได้ นี่ และนี่คืออะไรเอ่ย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ น่าจะเป็นทรายหรือเปล่า ไม่รู้แหละ <laughs> ปึ๊บ อ๋อ ไหนขอดูหน่อยสิ มันก็คือ sand เออ ใช่จริงๆด้วย ได้หินด้วยนะ สุดยอด นี่คืออะไรครับ ปึ๊บปึ๊บ เอาให้ไปขุด <laughs> หินเฉยเลย อ่า อย่าบอกนะเป็นเห็ด โอ้ blue mushroom ไม่รู้ว่าเป็นเห็ดพิษหรือเปล่า เอาละครับผม อ่า ตอนนี้เราจะ กลับมาทำที่ขุดแร่กัน ที่ขุดแร่ เป็นสิ่งจำเป็น อันนี้เก็บเข้าไปก่อนพวกนี้ สร้างดาบด้วย ไว้ใช้ต่อสู้ เฮ้ย มันเริ่มมืดค่ำแล้ว เอาแล้วเว้ย เอาแล้วเว้ย โอ้โห กลางคืนทำไมมันมืดขนาดนี้ แย่แล้วครับ สงสัยเราต้องสร้างทอร์ช เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาหาหาต้นไม้ก่อน บ้านอยู่ไหน บ้านฉันอยู่ไหน โอ้ยมืดอย่างนี้ monster นี่ ฆ่าเราง่ายๆ โอ้ ได้แล้วได้แล้ว สร้าง torch หน่อย โอ้ต้องใช้ coal ด้วยนะ แย่แล้วฝนยังตกอีก ตาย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  <laughs> ขุดแร่สักหน่อยตอนนี้ จึ๊บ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  โอ้โห กลัว monster มากตอนนี้ เฮ้ยใจเย็น ได้ coal หรือเปล่า ไม่ได้ ตายแล้ว บ้านเราอยู่ไหนก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่มันหิน ปับปับปับ เอาถ่านมาให้ฉัน ฉันต้องการคบเพลิง โอ้ ได้แต่ก้อนหิน คืนนี้อาจจะไม่มี monster ก็ได้นะ ไม่แน่หรอก เราอาจจะยังมีชีวิตอยู่ อ่า ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย ได้ถ่านหน่อยเถอะ เฮ้ย โอ้โห รอดแล้ว โอ้ย เฮ้ย โอ้โห ถ่านอยู่ด้านบน ไม่ได้การ เราต้องขุดไว้ก่อน เตรียมการสำหรับคืนนี้ อ่า นี่แหละครับ โอเค ได้ถ่านมาสี่อัน สร้างทอสสองอัน เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเราค่อยมาสร้างกำแพงกันนะครับ อ่า นี่คืออะไรเอ่ย เป็นหินสีขาวๆ น่าจะมี iron อยู่ ที่ขุดจะพังแล้วเว้ย ที่ขุด โอ้โห ที่ขุดพังเรียบร้อย ไม่เป็นไรใช้มือต่อยต่อ น่าจะอีกนานกว่าจะแตก มือต่อยหิน ปับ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 อ่าได้ silver มาแล้วไม่ใช่ iron นะแต่เป็นเงินแน่นอนโอเคครับอ่าสร้างขวาน เหล็กเลยต่อไปก็สร้างดาบอันนี้นะครับไม่ใช่สิไอ้นี่มันอุปกรณ์หินนี่หว่า โอเคสร้างจากหินก่อนแล้วกันอู้ดูเหมือนว่าเราสามารถสร้างอุปกรณ์จากแร่เหล็กได้นะครับเราต้องสร้างจากแร่หินก่อน โอเคเพราะฉะนั้นเราก็สร้างขวานเหล็กนี่แหละครับขวานเหล็กในตำนาน <laughs> ขอดูหน่อยสิ ต้นไม้สามารถขุดโอ้โหได้อย่างรวดเร็วเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นนะครับเราก็ต้องทำการสร้างที่ขุด อ่าอีกอันหนึ่งก่อนรู้สึกว่าเราเริ่มจะหิวแล้วครับตอนนี้ สร้างแคมป์ไฟหน่อยดีกว่าแคมป์ไฟใช้ไม้สี่ใช้โคสี่โอเคครับเราไปหาอ่าถ่านหินกัน เจอแล้วครับผม อยู่ตรงนี้นี่เอง มาปึกปักปักปักโอ้โหฉันหิวเหลือเกิน ก็แน่นอนแหละไม่ได้กินอะไรตั้งแต่เช้า <laughs> นี่มันต้นแอปเปิล เราอาจจะกินแอปเปิลได้เฮ้ยไม่ใช่ต้องเอาขวานเนี่ยเออจึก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  ขอแอปเปิลมาประทังชีวิตหน่อย ปึ๊บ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  โอเคกินเข้าไปกินเลยครับงับ งับโอ้ช่วยฟื้นได้นิดหน่อยเฮ้ย นี่เป็นอะไรวะเนี่ย สวัสดีทำไมมีจอยตรงนี้ โอเคช่างมันก่อนเดี๋ยวเราขอสร้างแคมป์ไฟก่อนนะครับสร้างแคมป์ไฟ เรียบร้อยตั้งไว้ไหนดีตั้งไว้นี่แล้วกันจึ๊บลากเจ้านี่ปึ๊บอ๋อเรียบร้อยได้เนื้อสุกกินเลยครับ งับ โอเคแต่ว่าตอนนี้เริ่มหิวน้ำขอดูเครื่องกรองน้ำหน่อยสิ แหมรู้สึกว่าการเอาชีวิตรอดนี่ไม่ง่ายจริงๆ wood สี่ coal สี่ iron สี่ bucket โอ้โหแสดงว่าเราต้องหาพวกแร่ต่างๆเยอะมากขึ้น โอเคขึ้นเหนือกันหน่อยอ่าโอ้โหกลางคืนมาเยือนอีกแล้ว อืมขอกลับบ้านก่อน บ้านจ๋าอยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวก่อนเอามาถือปุ๊บ โอเคอุ้ยอุ้ยโอ้โหไอ้บ้านี่มัน ปีศาจครับปีศาจตัวตุน ไอ้บ้าตัวตุนจะสู้ละจะสู้ละอืมอืมอืมเฮ้ยอย่ามาทำลายฐานฉัน นี่แน่ตายซะเถอะ <laughs> โอ้ยไอ้บ้านี่เริ่มหิวน้ำอีกแล้วเอาไงดีวะเนี่ยเออฉันหิวน้ำเหลือเกินเดี๋ยวสร้างที่อ่าเก็บน้ำก่อน นี่เลยครับสร้างถังเดี๋ยวไปตักน้ำกันอันนี้ต้องหาถ่านแล้วก็เฮ้ยเฮ้ยมันมาอีกแล้ว อย่ามาทำลายฐานฉัน จ้ะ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 เรียบร้อยได้เงินด้วยนะมามาเด้อย่าทำลายโต๊ะครับฉันอืมกระต่าย กระต่ายน้อย เรียบร้อยได้เนื้อ โอเค เอาเนื้อมาใส่ที่ย่างหน่อยดีกว่า โอเคครับปึ๊บ โอ้โหไอ้ไอ้ไอ้ตัวตุ้นไอ้ใส่หมวกอืมอืมอย่านี่ โอเค ผ่านไปได้ด้วยดีตอนนี้เราไปหาน้ำมากินดีกว่า จะตายแล้วอุ๊ยมีทองคำอยู่ตรงนี้ด้วยน้ำจ๋าอยู่ไหนเอ่ยอ๋อเจอน้ำนะครับ เป็นน้ำที่สกปรกแน่นอนชึบ โอ้ยกินเข้าไปเฉยเลยอ่าเสียเลือดมึนด้วย โอ้ยเมาน้ำ <laughs> โอเคครับผม เราต้องกลับไปต้มน้ำสักหน่อยแต่ว่าก่อนอื่น เราต้องใช้ถ่าน อ่าแป๊กแป๊กแป๊กตอนนี้ขอเก็บแอปเปิลกินประทังชีวิตก่อนโอ้อย่างน้อยก็เป็นผลไม้นะครับรู้สึกว่าวันนี้ใบไม้จะปลิวไหวจริงๆ ปรึ๊บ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 โอเคเอามาแทนเนื้อก่อน งับ งับงับ งับอ่าแต่ว่าเรายังหิวน้ำอยู่เรามาสร้างอ่าที่ขุดแร่กันเพิ่มดีกว่า ปึ๊บ โอเคที่ขุดแร่เฮ้ยแมงมุมแมงมุมอะไรอะไรยาโอ้โหเอาซ่าละซ่าละโอ้ยเจ็บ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  อย่าสิอืมอืมโอ้ยจะตายเออ เกือบตายเราเกือบตายแล้ว โอเคครับตอนนี้ของก็น่าจะครบแล้ว เราสามารถทำที่กรองน้ำได้หรือยัง ได้แล้วครับผม นี่เกือบตายแล้วจริงๆ โอเคตั้งไว้นี่แหละปึ๊บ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  เอาละแล้วก็ใส่เข้าไปเลยปึ๊บ กรองแล้วครับ อ่า ได้น้ำดื่มมาถังหนึ่ง โอเคดื่มเลยโอ้ สดชื่น ไหนดูสิผ้าพันแผลของเรานี่ อ่าต้องใช้อะไรสร้างใช้อ่าหญ้ากับ white flower ดอกไม้สีขาวดอกไม้สีขาวอยู่ไหนเอ่ยตอนนี้ไม่สนใจอะไรแล้วขอดอกไม้ก่อนแต่ว่าก่อนอื่นขอเก็บน้ำไปเผื่อด้วย ชึบ เฮ้ย กลางคืนอีกแล้วตายแล้วสงสัยคืนนี้เราจะไม่รอดบ้านของเรา ถือดาบเตรียมไว้เลย มาสิวะเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโดนไปทีนึงอย่าอย่าอย่านี่เนี่ยนี่ตายตายจะจะเอาเฮ้ยกดผิดอื้ออื้ออื้อมาอีกแล้วมาอีกแล้วอื้ออื้ออื้อจ้าจ้ามาจ้าจ้าจ้า อ้าวเฮ้ย โต๊ะครับหายไปแล้วไม่น่าเลยเฮ้ยหมูทองคำนี่สุดยอด หมูอะไรวะเนี่ยหมูทองคำโอ้โห yellowstone อ้าว ตายเลยครับ <laughs> เอาชีวิตรอดได้ประมาณสามวันโอ้โหเราสามารถฟื้นคืนชีพได้โดยการดูวิดีโอนะครับโอเคครับสำหรับใครที่อ่าอยากจะเล่นเกมเอาชีวิตรอดนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปเลยนั่นเองสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แล้วก็ กดแชร์เพื่อนๆรับชมด้วยนะครับตอนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม จุ๊บจุ๊บ